สวัสดีครับ วันนี้พบกับ wongautocar เช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้มีพี่เอ๋มาร่วมเป็น
สวัสดีครับนัทครับ
guest
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ
ในการพาเดินของบูธ Mercedes-Benz นั่นเองครับผมจะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยทางบูธของ
นี่
Mercedes-Benz ค่อนข้างแปลกตากว่าทุกครั้งที่เคยเจอ
อ่าฮะ
เพราะว่าผมเห็นครั้งแรกแบบเอ้ยมันมีการจัดวางมีมิติที่
คือมัน มีเขาเรียกอะไร มีเป็นแบบ layer นะ จริงๆเป็นชั้นๆนะเป็นนั่นเข้ามานะครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับผม ซึ่งคอนเซปต์ปีนี้นะครับผมเขามาในภายใต้คอนเซปต์ Vision of the Beyond นั่นเองครับผม
อืม
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันทีละส่วนเลยว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างขอบอกว่าปีนี้เนี่ยเด็ดมากๆครับ
อ่าฮะ แล้วก็ในโซนแรกที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ
อ่าฮะ
ก็จะเป็นโซนที่เป็นรถแบบ SUV ของเขา
ใช่ครับผม
นะครับ จอดอยู่นั่นก็คือตระกูล
อืม
GLC นะครับ
GLC
แล้วก็คันที่อยู่ข้างๆพี่เอกครับนัท
อืมก็
GLC
300e นั่นเองครับผมก็เป็น plug-in นะฮะแล้วก็คันนี้ค่อนข้างโดดเด่นเรื่อง
E อ่า อือฮึ
range เรื่องเกี่ยวกับพลังงานสะอาดเพราะว่าในอนาคตเนี่ยของทาง Mercedes-Benz จะ
อืม
เริ่มมีบทบาทของตัวรถพลังงานไฟฟ้าเข้ามา
อ่าฮะ
แล้วนะฮะ
ครับผม
แต่ว่าเขาก็ยังแอบยังไม่ทิ้งนะเพราะว่าคันนั้นก็ยังมีที่เป็นดีเซลอยู่
คือด้านหลังก็จะเป็นตัว
อืม
GLC 220D
0D ครับผมอืม
นะครับ แต่ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของรถรุ่นนี้คือเป็นคูป
อืม ใช่ครับผม
ท้ายเป็นท้ายลาดนะครับ ไม่ใช่ท้ายตัด ท้ายตัดนี่มองคันนั้นเลยด้านท้ายจะเป็นตัดเอานะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมแล้ว
อันนี้ก็คืออันแรกแล้ว
แล้วก็ที่จริงเนี่ยตอนนี้นะครับ ผมแอบกระซิบโปรโมชันของตัว GLC นิดหนึ่ง
อ่ะว่าไหม
คือปีนี้เนี่ย โปรโมชันของ GLC ค่อนข้างเดือดครับ มีการรับประกันที่ขยายระยะเวลาเพิ่มขึ้นเป็น5
5 ปี
ใช่ครับผมแล้วก็การบำรุงรักษามันขยายเวลาเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวเราค่อยไปพูดสรุปอีกทีหนึ่ง
อืม อ่ะฮะ
อันเนี้ยเดี๋ยวเราพาดูรถที่มาตั้งภายในงานก่อนแล้วกัน
และที่สำคัญครับเดี๋ยวเราไปเดินดูไฮไลท์เพราะว่าในของพี่เอ๋อะเดินไปแล้วในคลิปพี่เอ๋เดินไปแล้วเดี๋ยวมาดูในคลิปของน้องนัทด้วยว่ามีอะไรกันบ้างครับ
อืม ครับผม อืม ใช่ครับ ครับผม อืม ครับไป ใจจริงอ่ะอยากจะให้มาดูเจ้าคันนี้ก่อนครับซึ่งเราแทบจะไม่ค่อยเห็นตัวจริงมากมายนักนะครับก็คือ Mercedes Maybach นั่นเองครับผม
คันนี้นะครับเป็นตัว S580
ใช่แล้วก็คันนี้เนี่ยคือมันมีความพิเศษที่โดดเด่นไม่เหมือน
นะครับ
Mercedes ทั่วไปอยู่แล้ว
อืม
นะฮะ แล้วก็อันเนี้ยไม่แน่ใจว่าจะตั้งจนถึงจบงานหรือเปล่าหรือว่าตั้งแค่วันนี้หรือเปล่า
โอ
อันเนี้ย้คือเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นตามโชว์รูมทั่วไปก็ได้
อ่าฮะ
นะครับมันพิเศษมากจริงๆนะครับ
อืม อืม
ยิ่งเป็นสี two-tone แบบนี้ยิ่งความเป็นแบบว่า Maybach แบบนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ พิเศษทุกมุมทุกรายละเอียดของความเป็น Maybach จริงๆครับ
ก็ต้องบอกน้องนัทเหมือนกันว่าถ้าเป็น Maybach เนี่ยส่วนใหญ่นะเท่าที่เห็นจะเป็นสี
อืม
two-tone
ครับ
ไม่ว่าจะข้างล่างเป็นสีดำ
อืม
ด้านบนจะเป็นสีน้ำตาลหรือสีทองนะครับก็จะมาแบบสองสีแบบนี้นะครับยกเว้นคันหนึ่งที่ไปดูมา
ใช่ครับ ใช่ครับ อา
ตัว Maybach GLS
อา
อันนั้นเป็นสีเดียว
ครับผม
อันนั้นเป็นสีดำสีเดียวแต่ว่าอย่างแรกที่อยากจะให้ดูนะครับว่านอกจากไอ้
อืม อืม
Mercedes-Benz Maybach เนี่ยจะมีคำว่า
ครับ
Maybach อยู่ตรงหน้าตัวกระจังหน้าแล้วนะ
ใช่ครับผม
ยังต้องมีโลโก้เบนซ์นะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยยังมีโลโก้เบนซ์มาให้
ซึ่งเดี๋ยวเนี้ยถ้ารถทั่วไปเราเริ่มไม่เห็นแล้วอา
นะครับแล้วก็นี่
มี ความเป็น guideline ด้วยของตัวเส้นตรงฝากระโปรงนะครับ
นะฮะ
อันเนี้ยยิ่งทำให้ตัวรถยิ่งโดดเด่นเข้าไปใหญ่นะครับ
นี่
detail รายละเอียดของตัวรถเนี่ยที่จริงอะภายนอกมันดูรู้แหละว่าเป็น Maybach
อ่าฮะ
แต่ภายในที่จริงมันมี detail เล็กๆน้อยๆแต่ว่าวันเนี้ยน่าจะเปิดไม่ได้
ในงานเปิดไม่ได้นะครับเอาไว้มีโอกาสแต่ว่าแน่นอนว่ารถคันนี้เนี่ยหลายๆพี่หลายๆสื่อ
ใช่ครับ อา
ได้ทำรีวิวและ
ครับ
อาจไปหาดูในรีวิวนั้นว่าเป็นยังไงแต่ที่เราอยากจะบอกคืออยากจะเชิญชวนเพื่อนๆครับที่มาในงานนี้จะได้เห็นนะครับมาดูตัวจริงๆลดราคาคันละ
อืม ครับ ครับผม ประมาณ 18,300,000 อา
นะฮะ
แล้ว มันเป็นอะไรที่โอ้โฮเห็นยากจริงๆอะ
นะอันนี้
detail รถคือแค่ภายนอกคุณดูก็ฟินแล้วอะ
นี่นะครับก็มาดูนะครับมาดูได้นะครับไล่กันต่อไปครับก็จะมาเป็นเรื่องของทาง
อาครับ โอเค
Mercedes AMG แล้ว
ครับผม
นะครับ
นี่คันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยที่ใจอะอยากขับมากยังไม่ได้ขับนะ
อ่า
แต่ผมขับรุ่นน้องมาแล้วตัว 43
อ่าฮะ อ่า
แต่ตัวเนี้ยเป็นรุ่นพี่อย่าง CLS 53
อ่า
คันเนี้ยโดดเด่นมากๆไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา
อืม
ความสปอร์ตความ sound ของเขานี่คือแบบจัดเต็มสุด
อืม อืม ก็แรง
ๆแรง
ขึ้นนะครับนะฮะอันนี้น่าสนใจก็คือเป็นรถที่ได้ทั้งหรูด้วย
แรงจริงๆ อืม ใช่
และได้ทั้งเป็นแบบรถครอบครัวด้วยนะครับแล้วก็ยังพกความแรงมาด้วยเท่าไหร่นะม้าอยู่ที่435 แรงม้ากันเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับผม อืมๆ ครับ อันนี้เดือดๆเลย 53 4MATIC
นี่ครับ นี่และก็แน่นอนเอกลักษณ์ในของความเป็น
นะครับ
AMG เขาก็คือลูกกรง
ใช่ครับ
กระจังหน้าเป็นแบบลูกกรง
ขังอสูรกายไว้ <laughs> ใช่ครับ
<laughs> สุลกายไว้ตามที่เขาว่านะครับ นี่ครับนี่ก็คือการออกแบบของเขานะฮะแต่แน่นอนเราพากันดูแบบ
อืม
wrap up ยาวๆกันแล้วกันนะครับเพราะว่ารถในบูธวันนี้นะนัทพี่เอแอบเห็นนะเยอะมาก
ใช่ครับ อืม ใช่
จอดกันเป็น10คัน
ใช่ก็คือโซนตรงนี้ที่เรากำลังยืนอยู่เนี่ยเป็นโซนของ
นะครับ
AMG
AMG นะครับ
นะฮะก็อย่างเนี้ยครับ
นี่
GLC 43
คันนี้เราบินมาแล้ว
อาโอ้โฮ <laughs>
นะครับนั่นคือตัวแรงอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวน้องเล็กนะครับ 390แรงม้า
ครับ อา อืมที่จริงอะนัดแอบเสียดายนิดหนึ่งเขาน่าจะเอาตัว
ไม่ธรรมดา
GLA 35 มา
อ๋อ
ใช่อันนั้นน่ะเป็นตัวที่นัทชอบมากนะครับ
ไม่มีเอามานะครับ
ใช่
แล้วก็ถัดเข้าไปด้านในครับนอกจากมีตัว43แล้วยังมีรุ่นใหญ่คือ
อืม
GLE 53 นะครับรุ่นใหญ่นะครับมาจอดโชว์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็นี่ก็ถือว่า
53
เป็นแหม่รถใหญ่ๆแบบนี้นะยังเป็น AMG
<laughs> ใช่
นะแล้วก็ยังเป็น53คันนี้ก็400กว่าแรงม้านะครับเดือด
วิ่งบนถนนอะโคตรเดือดอะ
เนี่ย
คือคนรู้จักนัดก็ซื้อไปเหมือนกันครับแล้วก็แบบไม่ได้เอาไปซิ่งแต่ว่าพอเวลาขับรถบนท้องถนนเนี่ยมันเหมือนแบบ
เป็นไง อืม
ดูดีอะดูแบบดู
อะฮะ อืม
ซิ่งมากๆเลยนะครับ
นี่ครับแล้วก็แน่นอนครับความเป็น Mercedes AMG นั่นก็คือนะครับนี่ต้องมีเนี่ยลูกกรงกรงขังที่บอกว่าขังอสุรกายใช่ไหมครับเนี่ยแล้วก็
อืม ครับ นี่ คือโลโก้ตรงกลางเบ้อเร่อ <chuckles> โคตรใหญ่ <chuckles>
เฮ้ยนี่เขาใหญ่ไงรถเขาใหญ่รถเขาใหญ่มันก็จะใหญ่ตามขนาดรถนะครับ
อืม
ยังไม่หมดนะครับนะ
ครับผม
เรายังมีอะไรอีกนะที่เราจะมาดู
ก็จะมีที่เป็นไฮไลท์
อ่า
ณวันนี้เลยนะครับที่เพื่อนๆมาของบูธ
เออ
Mercedes ต้องมาดูให้ได้ก็คือเจ้านี่แหละครับ
อือฮึ นี่ครับ
SL 43 เป็นตัวที่ สุดๆเลย <chuckles>
เพราะว่าคันนี้นะครับเพิ่งเปิดตัวในตลาดโลกไปนะครับเผยโฉมไปเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับ ใช่ อืม ครับผม
และวันนี้ครับมาอยู่ในประเทศไทยแล้วนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เลือกสีซะสวยงามเลยนะสีนี้นะครับและต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าไอ้ตัว
อื้อฮือ
SL 43 คันนี้เนี่ยนะมีแต่หลังคาแบบไอ้เนี่ยนะหลังคาอ่อนหลังคาผ้าใบนะครับ
อืม หลังคาผ้าอา ใช่ครับผม
ไม่มีหลังคาแข็ง
ก็ อาจจะรออนาคตนิดหนึ่งอะ
อ่า
รอ
แล้วก็มาดูกันว่าเป็นยังไงแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าเขาเปลี่ยนชื่อแล้วเขาจะไม่ใช้เป็น
ค่อยลุ้นกัน อืม
Mercedes-Benz SL แล้ว
อา
มันจะกลายเป็น Mercedes AMG เขาจะยกเจ้าตัว
อา
SL เนี้ยอยู่ในตระกูล AMG แล้วนะครับนี่
ครับผมเพราะว่าตัวนี้ถ้านัทจำไม่ผิดคือเขาใช้
อือฮึ
One Man
อ้าว One Man One Engine อยู่แล้ว
ใช่ครับผม ก็คือ
นะครับเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ของเครื่อง
ผลิต
AMG นะครับจะต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับเราไล่ไปดูข้างในไหมครับ
ใช่ครับ ได้ครับผมโอเค
มาฮะมาดูข้างในนะครับ
อา
นี่หลังคา
โอ้โฮ
นะเห็นไหม
สุดๆเหมือนกัน
นึกถึงตอนไปจอดอยู่ตรงสนามหญ้าไอ้พวกดอกหญ้าจะเกาะติดเลยผ้าอย่างเงี้ยนะฮะนี่แล้วก็ด้านท้ายที่ต้องบอกว่า
<laughs> อาเราแวะมาดูด้านท้ายนิดหนึ่ง
มาดูด้านท้าย
นะครับ ด้านท้ายเป็นอะไรที่ สวยงามครับเพราะว่าจริงๆอะบั้นท้ายแบบนี้เนี่ยนัดไปติดตาอย่างแบบว่าพวก
อืม
ตัวที่เราไปถ่ายมาGTR GTC
อา ครับ
บั้นท้ายมันจะแบบอวบๆแบบนี้
แบบนี้เหมือนกัน นะจะมนๆด้านนี้นะครับแล้วก็
อืม แล้วก็ตัว
ในรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีตัวที่เขาเรียกว่าอะไรนะที่มันจะยกได้นะครับตัวเนี้ยที่จะใช้ทั้งเบรกได้ทั้งแบบอะไรต่างๆที่มันจะยกปีกขึ้นมา
อืม ช่วยเรื่อง Aerodynamic แล้วก็ยิ่งรถประเภทนี้เนี่ยมันจะมีความแรงในตัวมีความที่เขาคำนึงถึงเรื่อง
อา ครับ
หลักการในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบรกหลักการ
อืม อืม
ต้านลมอะไรอย่างงี้มาช่วยตรงเนี้ยเยอะมากๆนะครับ
ครับ อืม
อืม
แล้วก็ไล่ลงมาด้านล่างเราจะเห็นแผง diffuser สีดำเป็นสีแบบดำเงาอีกแล้วนะ
ใช่ครับ อืม
ใช้เป็นดำเงามานะครับแล้วก็ท่อเป็น4ท่อนะครับ
ท่อ AMG
อืม
นี่เสียงก็น่าจะตามสไตล์อยู่แล้วบึ้มๆ
อืม นะฮะนี่แล้วสัญลักษณ์
นะครับ
SL43 มีมาให้
ครับผม
งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูภายในกันดีกว่านะครับว่าภายในของรถรุ่นนี้มีความแตกต่างยังไงกันบ้างอุ๊ยล็อกว่ะ
อืม อืม ครับผม ล็อกเหรอโอ้โฮดูไม่ได้
ล็อก อะฮะ
ไม่เป็นไรเราคืออีกส่วนหนึ่งที่นัทมองว่าเขามีการถอดแบบจาก ตัว ดูเป็น Luxury อย่างเมื่อก่อนอย่าง S Class อย่างเงี้ยก็คือตัวมือจับประตูเนี่ยครับ
จะบรึบออกมาได้
ใช่ๆเขาก็เน้นเรื่องเกี่ยวกับการต้านลมอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เป็นหลักแอโร่นะครับ
มันจะแนบเข้าไปเลยนะครับ
แต่เห็นคาลิปเปอร์แล้วงามมากเลยนะสีเหลืองนะครับ
อืม ใช่ ใช่โอเค
ครับมาอีกหนึ่งนะครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นยอดนิยม
โมเดล ใช่ครับผมคู่กับ
คู่บ้านคู่คนไทย
คู่บ้านคู่เมืองใช่
นะฮะ
เพราะว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับผมเขาเปลี่ยน pattern เปลี่ยนรายละเอียดของตัวรถเข้ามาให้มันดู Luxury ยิ่งมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับผมแล้ว
นั่นก็คือ
C Class 220D Avantgarde นั่นเองครับผม
นี่ ก็ถือว่าเปิดตัวเป็นครั้งแรกในบ้านเราก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับและในไฮไลท์เดี๋ยวเราพาไปดู
อืม ใช่ครับ อืม
C เหมือนกันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวอวกาศมันราคาประมาณ
ใช่ ครับผม
2.5 ล้าน
ใช่ครับ คือที่จริงอะตอนเปิดตัวครับ มันจะมีตัวที่เป็น
ครับ
AMG Dynamic แต่ตัวนั้นน่ะเขาไม่ได้เอาเข้ามาแล้ว
ครับผม
ตอนนี้ก็คือเป็นรุ่น Avantgarde แล้วก็จะโดดไปเป็นตัว Plug-in เลย
เป็น C350e ที่เราเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ
ใช่ ใช่ครับผม
นี่ก็จะให้เห็นนะครับนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งรถที่ยอดนิยมที่
อืม อืม
น่าจับจ้องน่าจับตานะครับ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าหลายๆคนก็ทดสอบมาแล้วว่าช่วงล่างเขาดีขึ้นมีความนุ่มนวลมีความโดดเด่นที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ
ฮะ แล้วก็มาหลังของเรากันดีกว่า
ครับผม
ด้านหลังของเราก็เป็นอีกหนึ่งคันฮะที่มาจอดอยู่ที่นี้นั่นก็คือ
อา
CLS นะครับนี่เป็น CLS 220D
ตัวนี้น่าจะเป็น ใช่ครับเป็นตัวดีเซล
เครื่องยนต์เหมือนกันเลยอะ
ครับผม
ใช่ไหม
อ่าอย่าเรียกว่าเหมือนกันเลย <laughs> เขาน่า
ทำไม
จะมีแบบส่วนที่มันทำให้มันไม่เหมือนกันเรื่องการจูนเรื่องอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะครับ
ก็ต้องมีนิดหน่อยนะครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าเวลาเราเห็นบนท้องถนนเนี่ยคือมันมีความภูมิฐานมากๆของตระกูล CLS อยู่แล้วนะครับ
ก็หลังคาก็จะเป็นท้ายลาดนะครับ
ใช่ครับผม
ราคาก็จะอัพขึ้นมาคันนี้อยู่ที่ประมาณ 4.5 ล้านนะครับก็นะครับแต่แรงม้าก็อยู่ที่ประมาณ194แรงม้านะฮะอันนี้
อืม ครับผมอืมอาจจะเน้นความหรูหราครับเน้นความแบบขับไม่ได้รีบร้อนอะไรอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ่ะ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ของเราที่สำคัญด้านในกันดีกว่าครับ
อืม ครับผม
เราอยากรู้ว่า Vision of the Beyond มีอะไรกันบ้างนี่ที่บอกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของเราแล้วนะครับ
ใช่ครับ คือพอเราอยากจะให้เห็นบริเวณโซนวงกลมตรงนี้ที่เป็นศูนย์รวมของเกี่ยวกับรถยนต์พลังงาน
EQ ไหม
ใช่ครับผม
ต้องเป็นแบบในตระกูลแบบในเรื่องของ EQ ในเรื่องของ
อา Plug-in ไฟฟ้าที่มีบทบาทเข้ามาเริ่มตั้งแต่ยุคแรกๆอย่างแบบ
ไฟฟ้านะครับนี่ นะฮะ
ตัวนี้ครับที่เป็น GLC 300e นะครับ
เราก็มีในนี้ในคลิปเราได้นะฮะไม่เป็นไรนะฮะ
<laughs>
ก็อย่างที่บอกนะครับในโซนนี้เป็นโซนของ Plug-in Hybrid
ครับ
นะครับแล้วก็มีรถตระกูล EQ
อืม
จอดอยู่ด้านหลังเรานั่นคือ EQS
500
500 นะครับ
ตัวนี้ก็ค่อนข้างราคาถูกลงนะได้ range ที่เพิ่มขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็มากับมอเตอร์ 2 ตัวนะครับ
อืม
มีความแรงที่มากขึ้นแล้วก็
ขับเคลื่อน4 ล้อด้วยอืม
ระยะทางจะวิ่งสั้นลงกว่าตัวในตัว 450 plus นะครับก็คือระยะทางจะวิ่งได้สั้นลงนิดหน่อยแต่ตัวนี้จะวิ่งได้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับผม อืม
เลนส์ก็ประมาณ 700 นะครับไม่น้อยเหมือนกันนะครับ
700 ครับผม แล้วก็เขาพยายามเน้นเรื่องระยะทางเน้นเรื่องเกี่ยวกับว่าความประหยัดแล้วก็ความแรงที่เขาใส่มานะครับผม
อืม อืม อ่าฮะ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ต้องบอกเลยนะครับ เป็นไฮไลท์สำคัญ
อืม
นั่นก็คือตัว C350e คันนี้ที่ต้องบอกเลยว่าสุดท้ายนะครับ
ครับ
ก็ออกเบนซินมาสักที
อา
รอมานาน แต่เพิ่มอะไรนะความพิเศษของเขาครับนัท
ตัวนี้เนี่ยเขาเพิ่ม range ระยะทางในการขับขี่ครับให้มันมีความขับของตัว
อืม
EV Mode เนี่ย
อืม
สามารถขับได้ไกลสูงสุดถึง100กิโล
โอ้โห
ต่อ การชาร์จ1ครั้ง
ก็ใกล้เคียงกับตัวไอ้ GLE 300 DE เลยนะ
ที่จริงอะมันเหมือนเป็นมาตรฐานใหม่ของการขับขี่ของรถ
อืม อืม
Plug-in Hybrid
อืมอืม
นะฮะของทาง Mercedes แล้ว
อ่าฮะ
ที่เขาเริ่มปูทางตั้งแต่ตัว S-Class ที่มีการตัว S580 เนี่ยที่วิ่ง range ระยะทางได้ถึง100กิโล
อืม
นั่นเองครับผม
ก็คือสามารถวิ่งได้ไกลขึ้นเรียบร้อยนะฮะ
ใช่ครับใช่
ต้องบอกกันน่าเสียดายยังไม่มีโอกาสได้ลองขับขี่
อืม อา
นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าวิ่งไงแต่เห็นบอกว่าโหมด
อืม
EV จะวิ่งได้ความเร็วสูงสุด
140กิโลเมตรต่อชั่วโมงอา
กิโลเมตร ก็ถือว่าไม่น้อยแล้วนะ
เหลือๆใช่ครับผม
ก็วิ่งในชีวิตประจำวันได้สบายเลยนะในโหมด EV และ100กิโลนี่ไปกลับบ้านได้สบาย
อืม ใช่ครับ
ราคาครับนัท
ราคาตัวนี้ก็ค่อนข้างดีครับอยู่ที่3,500,000ประมาณนั้น
3.5 ล้านด้วยเฮ้ยน่าสนนะ
ใช่ครับครับ ใช่คือเพื่อนๆอาจจะมองว่าด้วยทำไมมันถึงราคามันถึงโดดไป
อืม
นิดหนึ่ง
อืม
นะครับเราก็ลองคำนวณถึงการที่เขายกแบตเตอรี่เข้ามาใส่
อืม
มันได้เพิ่มทั้งการขับขี่ได้เพิ่มทั้ง range ระยะทาง
อืม
มันก็ค่อนข้างสมเหตุสมผล
อ่าฮะ
ในการที่เขาจะมีการเพิ่มราคาขึ้นนั่นเอง
อ่า
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่จริงรายละเอียดของตัวรถเนี่ยเขาถูกถอดแบบมาจากรุ่นพี่อย่าง S-Class
โอ้โห ก็มีหน้าจอที่ยาว
อา ใช่ครับผม
จอกลางที่ขนาดใหญ่เข้ามานะฮะ
ใช่แล้วก็โอ้โฮรายละเอียด detail ของตัวรถเนี่ยคือสุดจริงๆ
อืม
นะครับ
ก็คือใครที่มาในงานนี้นะครับ
อืม
ในงาน Motor Expo ครั้งนี้ก็จะเห็นทั้ง2คันเนี่ยจอดซ่อนอยู่ด้านในนะ
ครับ
เพราะเขามีกำแพงกั้น
อืม ใช่อาจจะต้องเดินเข้ามานิดหนึ่งนะครับ
นะฮะ อาจจะแบบ และกำแพงกั้นไม่เท่าไหร่ครับ มันสามารถมองทะลุไปเห็นไอตัว SL43 ด้านนู้นได้อีกนะครับ
ใช่ๆ
แล้วก็โซนวงกลมนี้นอกจากจะมี
อืม
2 คันไฮไลท์สำคัญ
ครับ
ยังมีตระกูลที่เป็น E 300e
อืม
นะครับ แล้วก็ที่เป็นตัว GLC 300e มาจอดอยู่เหมือนกัน
GLC 300e ก็คือตัวที่เป็น Plug-in อะจะมาอยู่ตรงนี้หมดเลย
มาอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการโชว์ ชาร์จด้วย
แต่นัทแอบชอบตัวที่ชาร์จเขาอะ
มาดูครับ นี่
<chuckles> ตัวจุด
อันนี้คือ wall box
ใช่ครับ
นะครับ ก็สามารถมีเชื่อมต่อเป็น wireless ได้ด้วยนะ แล้วก็เป็นดาว
คือไม่แน่ใจอะว่าเฉพาะในงานนี้หรือเปล่าที่มีการทำลวดลายแบบเนี้ย มันสวยงามมากเลยนะ
เฮ้ยหรือที่เราซื้อไปที่บ้านเราก็น่าจะได้แบบนี้นะ ดูสิ
คือส่วนใหญ่ตอนที่เราเห็นตามโชว์รูมต่างๆ มันจะเป็นสีดำเลยครับ แต่เนี้ยมีดาวเข้ามาแล้ว เดี๋ยวก็ รอลุ้นกันว่าจะได้แบบไหนนะฮะ
เอ ออ่ะโอเคครับ
นะ
แล้วก็ภายในของเจ้าตัว C350D นี่ก็
อยากให้ดูภายในนิดนึง
มาดูครับ นี่
นี่ภายในตัวนี้ก็จะเป็นสี two-tone นะครับเขาเน้น detail ความเป็น เหมือนอย่างที่ผมบอกครับ ยกมาจากรุ่นพี่อย่าง S-Class ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าจอ ไม่ว่าจะเป็นจอเรือนไมล์ตรงนี้คือใหญ่โตแบบนี้เลย แล้วก็พวงมาลัยแบบใหม่ที่เป็นก้านคู่แบบนี้นะครับ รองรับพวกระบบ Adaptive รองรับระบบความปลอดภัยคือจัดเต็มแน่นอนนะฮะ detail แต่ละส่วนคือพรีเมียมสุดๆไปเลยแบบนี้ฮะ trim ก็ดีไซน์คล้ายๆจะเป็นเหมือนลายคาร์บอนนะครับ ดูโดดเด่นสะดุดตามากๆแบบนี้นะฮะ
ก็นับว่ามันเป็นภาษาการออกแบบใหม่ของในตระกูล C Class ใหม่นะครับ
ใช่ใช่ครับผม
หน้าจอตรงกลางขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ช่องแอร์นะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้เป็นเหลี่ยมเล็กเหมือนกับใน S Class นะฮะ แต่ว่าก็มีความเหลี่ยมเพราะแต่ก่อนหน้านี้ใน Mercedes-Benz เนี่ยจะเป็นกลมๆหน้าไอตัวแอร์เขาจะเป็นช่องกลมๆซะส่วนใหญ่นะครับอ่ะ
ใช่ครับ แต่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าแบบภายในมันเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ไหมหรืออะไร
เอาไว้เมื่อไหร่ทาง Mercedes-Benz เขามีรถมาให้ลองไม่พลาดรับรอง
เดี๋ยวเรามาทำรีวิวกัน <laughs>
คนนั้นเขานะครับในช่อง wongautocar นี่เขาเป็นขารถหรูอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
เอาล่ะ ยังไม่หมดนะครับในแค่นี้แต่ว่าไฮไลท์สำคัญ โอเคเราโชว์ไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็น SL43 EQS 500 และ
ครับ
C350 นะครับ และยังมีครับในบูธยังมีรุ่นเริ่มต้นสำหรับแบบวัยรุ่นสำหรับใครที่แบบสนใจมีอาจจะแบบเริ่มต้นอยากจะใช้รถ Mercedes-Benz
อืม
มี A200
ใช่อันนี้ก็
นะครับมาจอดโชว์ในงาน
เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยที่ค่อนข้าง ใช้ในเมืองอะค่อนข้างปรี๊ดป๊าดปราดเปรียว
นี่
ขับสนุกนะฮะ
นี่นะฮะ
อืม
คือหน้าตาก็โฉบเฉี่ยว มันดูวัยรุ่นน่ะ
อา
นะครับ อันนี้เป็นดูวัยรุ่นมากนะครับ มันอาจจะไม่ได้คลาสสิกเหมือนรุ่นใหญ่เขา
เพราะว่าทรงเนี้ยบางคนซื้อไปแต่ง
อืม
คือแบบบางคนเขาไม่ได้อยากจะได้รถใหญ่หรือว่ารถแพงขนาดนั้นน่ะแต่ว่าเขาสามารถเอาไปแล้วก็ไป
อืม
customize หรือว่าไปแต่งให้มันดูมีเอกลักษณ์ได้
ใส่ล้อเปลี่ยนล้อใส่ part แต่งเข้าไป
ใช่ ใช่ครับ
คันนี้จะเป็นรุ่นที่เป็นแบบ
A200 AMG Dynamic
โอ้โห
อา
วันก่อนที่พี่เอกได้ไปทำที่เบนซ์ไทมัสเนี่ยมันจะเป็นตัว
<clears throat> อืม
A200
อืม
ตัว1.9 ล้าน
อ๋อตัวเริ่มต้น
ตัวเริ่มต้น
Avantgarde
อวันการ์ดใช่ไหม
ใช่ครับอืม
แต่คันนี้เป็นตัว
AMG เลย
ขึ้นมา
ก็คือคุณจะได้ความพรีเมียมตามสไตล์ AMG อยู่แล้วล่ะนะฮะนี่
นะฮะมูลค่าเนี่ย2.1 ล้าน
ก็ใช่ครับไม่
นะฮะ
แรงมากนะฮะ
ไม่แรงมาก อ่ะ
ถัดมาอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าคนที่ใช้รถ SUV อยากใช้รุ่นเริ่มต้นและมีหน้าตาที่ดีนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจอย่าง
ครับผม นี่ อืม
GLA 200 AMG Dynamic นั่นเองครับ
อือฮึ
ตัวนี้เนี่ย คือตอนนั้นน่ะผมลองให้คนที่เขามาสอบถามลองไปดูลองไปเลือกดูระหว่างค่ายอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายมาตกตัวนี้
จบที่ตัวนี้
ใช่เพราะว่าเขาชอบเรื่องการดีไซน์ชอบความเป็น
อืม
Mercedes แล้วก็ชอบความที่
อืม
ในแต่ละส่วนเนี่ยมันออกแบบมาแล้วมันดูหรูหรา
อืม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 
นะครับอันเนี้ยเป็นอีกกิมมิกหนึ่งของตัว GLA 200 ที่มันมีเสน่ห์มากๆนะฮะ
แต่พี่เอ๋อะกำลังสงสัย
ครับ
นะครับเครื่องยนต์ A200 เครื่องยนต์เท่าไหร่นะนัท
ตัวนี้ประมาณ163แรงม้าครับ250นิวตันเมตร
แต่ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์1.3 ลิตร
อืม
ใช่ไหมครับอย่างตัว A ตัวนั้นเครื่องยนต์เท่าไหร่นะจะเป็นเครื่องยนต์ที่เป็น
อืม อืม น่าจะเป็น 1.2 นะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
นี่เท่ากันเป็นเครื่องยนต์ในแบบ4สูบ
1.3 เท่ากันใช่ครับ
1.3 ลิตรเหมือนกัน
แต่ถ้าสมมุติว่าคนไปดูคลิปที่เราไปสนามที่กาญจนบุรีเนี่ย
อืม ครับผม
คุณจะเห็นเลยว่าเจ้า GLA 200 เนี่ย แม่งลุยป่าได้อะ
อ๋อ
งง <chuckles> ขับเคลื่อนล้อหน้าแล้วก็ยังสามารถแบบ
อะฮะ
ไปได้นะครับแต่อาจจะต้องเรียนรู้วิธีการใช้งานเขานิดหนึ่งนะครับ
อา อื มๆๆๆ
ใครจะไปคิดว่ารถขับเคลื่อนล้อหน้าสามารถ
เออ
ลุยในถนนลื่นๆหรือว่าในป่าที่มันเป็นโคลนอะไรอย่างงี้ได้นะครับ
อืมๆอันนี้น่าสนใจนะครับอะ
ใช่ครับ อืม
เหลืออีกหนึ่งคันสุดท้ายในบูธนี้แล้วนะครับก็คือในเรื่องของ
อืม ครับผม Vito
Vito
อา
คือครั้งนี้ทาง Mercedes-Benz ได้นำเอาตัวรถตู้
ใช่ครับ
นะครับที่เป็นแบบจริงๆต้องบอกว่าเป็น4แถวนะครับ4แถว10ที่นั่งเลยนะมาโชว์เนี่ย
ใช่ อันเนี้ยนะก็โคตร เรียกโคตรว้าวดีไหม
เป็นไงนะ
<chuckles> เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยรถตามสไตล์รถตู้เราจะไม่ค่อยเห็นการที่
อา
Interior แบบเนี้ย
อืมๆๆ
Interior ในที่นี้หมายถึงว่าการออกแบบที่นั่งเขา
ครับ
seat เขาแล้วก็ความสะดวกสบายในการใช้งาน
อืม
เวลาเราเดินทางไปเป็นหมู่คณะหรือว่ารถผู้บริหารก็ตามเนี่ย
อืม
เหมือนเขาออกแบบมารองรับแบบนี้เลย
อ๋อ
นะครับอันเนี้ยก็อยากจะพาไปดูเรื่องภายในเหมือนกันว่าเป็นอย่างไร
อะไปดูครับไปดูครับ
นะฮะ
นี่
ตัวนี้เลย ปึ๊บ ประตูไฟฟ้านะ อา
ก็เปิดแบบสไลด์นะครับเป็นเปิดแบบสไลด์แต่อีกอันนึงนะ
ใช่ครับผม อืม
มันต้องก้าวอีก2ขั้นอีกแล้วคนสูงอายุหรือผู้ใหญ่แหมก็จะลำบากนิดนึงนะครับเห็นไหมมันต้องก้าวเข้า
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวขั้นมันอาจจะสูงไปสักหน่อยนะครับ
อืม อือฮึ
แต่ว่าการออกแบบภายในที่เป็นการปรับ seat ให้มันหันหน้ามาหากันเนี่ยคือเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ
มีอีกอันนึงที่ต้องระวัง
อืม
เวียนหัว เพราะนั่งหันหลังแต่ว่าข้อดีของเขาคือเขาสามารถที่เราจะทำ
<laughs>
meeting
อา
นะครับรถแบบนี้มันเป็นได้ทั้งรถครอบครัว
ครับ
หรือเป็นรถที่เราสามารถที่จะมาแบบพูดคุยธุรกิจ
อา
มานั่งคุยกันนึก
Privacy เลย
คือจับให้มาเนี่ยนั่งในรถเนี่ยมึงต้องเซ็นสัญญากับกูแน่นอนถ้างั้นถ้าไม่เซ็นมึงลงจากรถไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะฮะ
ใช่ ใช่ <laughs> แล้วก็ความโดดเด่นของตัว seat คันนี้อีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
เพื่อนๆจะเห็นตัวรางใช่ไหมครับ ตัวรางตัวนี้สามารถขยับได้ทุกตำแหน่งทั้ง 3 แถวเลยนะ เราสามารถปรับได้อย่างอิสระมากๆ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทุก seat นะครับ เขาจะมีตัว ISOFIX เพื่อรองรับการใช้งานคาร์ซีทนั่นเองครับ
อืม
บางคนก็พ่อบ้านบางคนอยากจะได้รถตู้ที่เดินทางกันหลายคนหน่อย แต่ว่ามีลูกเล็กก็ใช้ตัวคาร์ซีทได้นะฮะ เนี่ยพี่เอ๋นั่งสบายเลย
เฮ้ยดีนะ
ตรงกลางมันน่าจะ walk ได้ไหมพี่เอ๋
walk ได้ walk ได้ก็คือเดินเข้ามาไปแถวที่
walk ได้ใช่ไหม
3 ได้นะครับแล้วก็ตัว
อืม
ไอตัวมีที่พนักนะครับเท้าแขนมาให้ทั้งทุกตำแหน่งเลยนะ
อืม อืม
คู่ตรงเบาะแถวที่ 2 ก็ทำได้นะครับ
ครับ
อันนี้คือดีมาก แต่ว่าเรื่องแอร์อันนี้เป็นห่วงนิดนึง เพราะว่าแอร์มันจะมีช่องแอร์อยู่แค่ตรงนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงกลางแถวที่ 2 แถวที่ 3 อาจจะไม่มีช่องแอร์นะครับ
อืม ใช่ครับ
นี่แหละ แต่ว่าแน่นอนรถอันนี้คือเป็นรถแบบอรรถประโยชน์สำหรับรถครอบครัวนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ราคาดีด้วยนะ
ราคาเท่าไหร่เนี่ย3 ล้าน
31
3 ล้าน 1
ใช่ คือไซส์ใหญ่ขนาดนี้เดินทางสไตล์ครอบครัวแบบนี้นะฮะ
คือตอนนี้ราคาสูงกว่ารถ
อืม
ที่เป็นรถมินิ MPV นำเข้าจากญี่ปุ่น
ครับ ใช่
อยู่ประมาณสัก ไม่ถึง 500,000น่ะ
ใช่
หรือจะซื้อเบนซ์ดี
<laughs> แล้วทรงเขาได้มากเลยนะ
นะฮะ ใช่แล้วก็รถคันนี้เนี่ยเป็นต้องอย่างที่บอกนะว่าเป็น CDI ก็คือดีเซลนะครับ
อืม นำ แล้วก็ที่จริงเนี่ยคันนี้คือเขานำเข้าทั้งคันนะครับรายละเอียด detail การประกอบคือจะค่อนข้างเนี๊ยบมากๆอืม
190 แรงม้า นะครับ และก็แรงบิดที่เขียนไว้อยู่ที่ 440 นิวตันเมตร ก็สามารถที่เราจะเขาเรียกอะไรนะ
เหลือ
ฉุดลากตัวถังบอดี้นี้นะครับอ่ะ
ๆใช่ ใช่ครับ เพราะเราดูจากภายนอกชอบมากเลยมันใหญ่อะ
โอเค
<laughs> โอเค
ไปครับ
นี่ก็เนี่ยแหละมันที่จริงเขาก็จะมีห้องรับรองอีกนะสำหรับแบบลูกค้าจะมาเซ็นสัญญาหรือว่าอะไรอย่างงี้เนาะ
ตกลงกับเซลล์เชิญเข้าห้องมืด
ใช่ครับ เหมือนห้องเชือด <laughs> ครับผม
ไม่ใช่ ห้องเชื่ออยู่ด้านใน นะครับ ก็จะเป็นห้องด้านในนะครับ
อืมโปรโมชันพิเศษภายในงานนะครับผมสำหรับลูกค้าที่จอง GLC ก็จะมี เพิ่มโปรแกรมรับประกันคุณภาพของตัวรถเนี่ยนานสูงสุดถึง
อืม
8 ปี
อืม
เราไม่เคยเห็น Mercedes 8 ปีนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
8 ปีไม่จำกัดระยะทางด้วย
อืมอืม
โอ้โหขับกันยาวๆเลยนะ
โอ้โห
แล้วก็ E-Class นะครับรับประกันตัวรถนาน 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง
โอ้โห
โอ้โห เราไม่เคยเห็นจริงๆเราไม่เคยเห็นนะฮะแล้วก็
อ่าฮะ นี่
C-Class นะครับผม 5 ปีเหมือนกันไม่จำกัดระยะทาง
อืม อือฮึ
แล้วก็ตัว A-Class นะครับผม 5 ปีไม่จำกัดระยะทางเหมือนกัน
โอ้โห
โอ้โห
ไม่น้อย
ปีนี้ดูเดือดมากจริงๆนะครับผมก็ประมาณนี้แหละที่เขาคือแค่เราได้การการันตีแล้วไม่จำกัดระยะทางเนี่ยเป็นอะไรที่
อ่าฮะ อ่า
มันสุดมากๆแล้วนะครับผม
อืมอืม
ก็วันนี้นะครับนัทต้องขอขอบคุณพี่เอกมากๆเลยที่มาช่วยกันนะครับพาเดินชม
โอ้ขอบคุณครับ โอ้เดินเดินอยู่น้องบอกจับมาคุยด้วยเลยนะครับก็เอาคุยก็คุยครับพามาทุกคนได้ดูกัน
เพราะว่าที่จริงเนี่ยรถยนต์นะครับแต่ละรุ่นแต่ละโมเดลเนี่ยความเห็นหรือว่า
ครับ
การใช้งานนะครับอาจจะแตกต่างกันไปเราก็อยากจะดูความเห็นแต่ละคนว่าเป็นอย่างไรนะครับ
อืม ใช่
ลองมาสัมผัสลองมาจับลองมาดูลองมานั่ง
อะฮะ
ว่าจะตรงความต้องการของคุณหรือเปล่านะครับผม
ครับผม
ยังไงวันนี้ฝากช่องพี่เอด้วยนะครับเล่าเรื่องรถนะครับผมแล้วก็
ครับ
wongautocar ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ wongautocar ด้วยนะครับยังไงเราสองคนขอตัวลากันไปก่อนเนาะ
ครับอย่าลืมนะแวะมาฮะ
โอเค
ไปเราไปกันต่อครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนัทสวัสดีครับ